โอ้ดูคันนี้ดีกว่าคันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์อันนี้ล้านสตาร์ท1,950,000โอ้สุดมากคันนี้ ตัวนี้นะคันนี้สตาร์ท10 ล้าน 10,310,000
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าโอเคมัน600,000ได้อะคือว่า200,000ถ้ามันขึ้นสาวได้มันก็เป็น 600,000
นี่สตาร์ท ตัวนี้2สตาร์ท2.5 ล้าน สตาร์ท1.5 ล้าน
อ๋อบริษัทใหญ่บริษัทแม่ใช่ไหม
มันไม่ล้มง่ายๆหรอกมัน มีคนล่าวัน
นี่สตาร์ท1.7 ล้าน โอ้สตาร์ทถูกมาก1.7 ล้าน นี่สตาร์ท2 ล้าน
ไอ้ตัวนี้มันตั้งได้นี่มั้ยมันกระจกนี่ตั้ง
นี่สตาร์ท5 ล้าน สตาร์ท520,000 490,000 470,000อีก5,000 750,000โอ้อันนี้อันดับที่80นี่สตาร์ทที่2.6 ล้าน กับอีก40,000 620,000นี่สตาร์ท240,000โอ้ดูคนมาประมูลเพียบเลย
สู้ต่อเชิญค่ะ840,000 850,000นะคะเป็นป้ายเงินค่ะ850,000 บาทสูงกว่าเชิญ860,000ด้านใน
คันดำคันนี้สตาร์ทที่630,000
ก็870,000ไหมคะ870,000 บาทด้านนอกกับลูกค้าป้ายเลยค่ะ ชูป้ายหน่อย1949ค่ะ870,000 บาทนะคะตอนนี้870,000ก็870,000เชิญค่ะ870,000 บาทมีคู่แข่งไหมคะ880,000นะคะ
อันนี้รอเข้าคิวนะครับประมูล
900,000 บาท 900,000 บาทค่ะ 900,000 บาท 910,000 บาทค่ะ 910,000 บาทสูงกว่าเชิญค่ะ901,000สูงกว่าเชิญค่ะ910,000 บาทผู้ต่อไป910,000 บาท910,000 บาทนับหนึ่ง910,000 บาทนับสองนับสอง910,000นะคะ920,000 บาท
อ๋อที่จะ
930,000 บาทนับสอง940,000ค่ะ 940,000 บาท 950,000
อันนี้แอสตันนะครับ
950,000 บาทด้านนอกด้านนี้นะ950,000 950,000 บาท 950,000 บาทนับหนึ่ง
โอ้คันนี้สีสวยมาก
960,000 บาท 960,000 บาทนับหนึ่งชูป้ายไว้หน่อยค่ะ 960,000 บาท 960,000 บาทนับหนึ่ง
มีสตาร์ทที่1,780,000
970,000 บาทนับสอง
อันนี้490,000
990,000 990,000 บาท 990,000 บาทนับหนึ่งคนเลยไหม990,000 บาท1 ล้านบาทค่ะ1 ล้านบาท1 ล้านบาทนับหนึ่ง1 ล้านบาทนับสอง1 ล้านบาทนับสามค่ะ
1 ล้านบาทค่ะกับหมายเลข2590ค่ะยินดีด้วยค่ะ
2590นะคะตกไปที่1 ล้านบาทค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับผมเป็น BMW นะครับผม 630i นะฮะประจำปี 2006 นะฮะสีดำ